ไปเปิดโรงงานต้นแบบชีวกระบวนการไบโอเทคมาตรฐานสากลกันครับ กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมพร้อมด้วยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช โดยศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติหรือไบโอเทคเปิดตัวโรงงานต้นแบบชีวกระบวนการ Biotech Processing Factory หรือ BBF ซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญสำหรับการดำเนินการวิจัยด้านการใช้ประโยชน์จากจุลินทรีย์ในระดับกึ่งอุตสาหกรรมที่ได้รับมาตรฐานระดับสากล Codex GHPS และ HACCP รองรับการทำวิจัยร่วมกับภาคเอกชนและในการเร่งผลักดันการทำงานวิจัยให้มีประโยชน์ในเชิงพาณิชย์นะครับช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไปสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนตามนโยบายโมเดลเศรษฐกิจ BCG นะครับศาสตราจารย์ดร.ชูกิจลิมปิจำนงผู้อำนวยการสวทช.เปิดเผยนะครับว่าสวทช.กำหนดนโยบายที่เรียกว่า NSTDA Core Business เพื่อแก้ปัญหาที่เป็นโจทย์สำคัญเร่งด่วนของประเทศของภาคอุตสาหกรรมและเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงงานวิจัยที่ใช้ได้จริงด้วยนะครับโดยเฟสแรกนะครับจะคัดเลือกงานวิจัย 4 เรื่องหลักซึ่งรวมไปถึง Food Serve แพลตฟอร์มบริการผลิตภัณฑ์อาหารส่วนผสมฟังก์ชันในรูปแบบของ One Stop Service ดังนั้น BBF เป็นนกลไกสำคัญในการช่วยขับเคลื่อน Food Serve ให้ประสบความสำเร็จครับ
เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้กระบวนการทางไบโอโดยเฉพาะทางด้านอาหารเนี่ยเป็นอะไรที่เราใช้เยอะมากในการใช้กระบวนการไบโอก็คือกระบวนการทางชีวภาพนะครับในการแปลงผลิตภัณฑ์ให้มีสารมูลค่าสูงเนี่ยออกมาเป็น ส่วนประกอบของอาหาร โดยเฉพาะเราจะได้ยินในผลิตภัณฑ์ที่ขายอยู่ในท้องตลาดเช่นโปรไบโอติกอย่างเงี้ยนะครับซึ่งทางนักวิจัยของสวทช.เองในภายใต้ศูนย์ไบโอเทคนี้มีผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ที่เรียนด้านนี้มาเยอะ แล้วก็มีการปรับปรุงพันธุ์มีการพัฒนาจุลินทรีย์ที่เหมาะสม ในการใช้งานจริงในอุตสาหกรรมในส่วนของผู้ประกอบการขนาดเล็กที่จะเริ่มทำเนี่ยบางครั้งจะต้องไปซื้อ licensing จากต่างประเทศ บางครั้งจะต้อง ล้มลุกคลุกคลานกับกระบวนการผลิตที่ไม่รู้ว่าจะไปหาโรงงานการผลิตที่ไหน ทางศูนย์ไบโอเทคก็ได้มีโรงงานขนาดที่สามารถที่จะใช้ได้ในการผลิตขั้นต้นนะครับ เราถึงเปิดตัวในวันนี้ว่ามีมาตรฐานทั้งกระบวนการผลิตที่ไปใช้ในอาหารจริงได้ แล้วก็เปิดให้ผู้ประกอบการเข้ามาใช้ โดยที่จุดประสงค์ของเราเป็นอันเดียวกันครับ คือต้องการที่จะให้ อุตสาหกรรมเชื้อชาติไทย แล้วก็จุลินทรีย์สายพันธุ์ที่เราพัฒนานี้ไปสร้างมูลค่าแล้วก็ให้เกิดผลิตภัณฑ์ที่แข่งขันได้ในทั้งตลาดไทยและตลาดโลก ก็อยากที่จะเชิญชวนผู้ประกอบการฮะมาร่วมกันทำงานด้วยกันนะครับ แล้วก็นำตัว องค์ความรู้ที่เกิดจากองค์กรแห่งนี้ไปสร้างมูลค่าแล้วก็เกิดประโยชน์กับประชาชนจริงๆครับ
ผู้อำนวยการสวทช.บอกด้วยนะครับว่าประเทศไทยมีความหลากหลายทางชีวภาพสูงโดยเฉพาะเรื่องของพืชสัตว์และจุลินทรีย์ที่มีมากถึง 150,000 ถึง 200,000 ชนิดคิดเป็นร้อยละ 8-10 ของจุลินทรีย์ที่คาดว่าจะมีในโลกนะครับแม้ว่าจะมีข้อได้เปรียบด้านความหลากหลายทางชีวภาพแต่ยังคงมีปัญหาช่องว่างของนวัตกรรมโดยเฉพาะด้านโครงสร้างพื้นฐานดังนั้นโครงสร้างพื้นฐานระดับขยายถือเป็นสิ่งสำคัญในการส่งเสริมพัฒนาต่อยอดงานวิจัยโดยเฉพาะการนำจุลินทรีย์มาใช้ในระดับอุตสาหกรรมด้วยกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานและมีต้นทุนที่เหมาะสมครับ